เรามีเรื่องของตัวการอัปเดตของตัว tariff มาให้ดูแล้วนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้นะครับน้ำหนักของการโดนตีตกของภาษีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมันเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับถ้าดูจากชาร์ตที่ผมโชว์มาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าตลาดเนี่ยเริ่มให้น้ำหนักของตัว ภาษีของทรัมป์เนี่ยที่ถูกกดลงมานะครับซึ่งพอเวลามันโดนกดลงมาแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมครับมันมีแต่ละสีที่ผมโชว์อยู่ในชาร์ตเนี้ยนะครับจะเห็นได้ว่าเอ่อถ้าสมมุตินะครับว่าคือสิ่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเห็นกรอบสีแดงที่ผมทำไว้ไหมครับอันนี้คือบ้านเราแล้วนะนะความหมายคือปัจจุบันตอนนี้นะครับไอ้ reciprocal tariff หรือว่าแถบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเอ่อมันโดนเอ่อมันโดนตีตกลงมานะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่เราจะเห็นได้เลยนะครับเอ่อเราจะเห็นได้ว่าถ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันถูกถอดออกจากการที่ศาลสูงสุดของในสหรัฐอเมริกาเขาตีตกเนี่ยนะครับเอ่อเราจะเห็นได้ว่าสีฟ้าถอดออกหมดเนี่ยภาษีของบ้านเราเนี่ยจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่เปรมไม่โทษทีครับจากสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมันจะลงไปเหลือประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งตรงนี้มันจะเห็นภาพได้ชัดเลยว่าเฮ้ยมันดูเป็นบวกนะอันนี้เราเห็นเป็นที่มาว่ากลุ่มส่งออกในบ้านเราเนี่ยลุ้นการเก็งกำไรสำหรับในเรื่องนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นในชาร์ตนี้นะครับสีฟ้าถ้าถูกตีตกแล้วถอดออกนะครับมันก็จะกลายเป็นสีส้มกับสีขาวนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แค่ไม่ใช่เพียงแค่บ้านเรามันเป็นบวกนะพี่เปรมประเทศอื่นๆมันก็จะหายไปด้วยถูกไหมเพราะว่าเขาโดนตีตกจากทางสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่เราต้องตามต่อเลยคือไอ้ที่ผมพูดไป สองสาม วันที่ผ่านมานะครับว่าแล้วทรัมป์เขาจะไปใช้มาตราอื่นๆไหมนะครับแต่ผมมองว่าต่อให้ทรัมป์เขาไปใช้มาตราอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเอ่อ downside ไม่ได้มีไปเยอะเพราะว่าบาง section สามศูนย์หนึ่งอันนั้นไปโฟกัสจีนสองสามสองมันเป็น auto มันเป็น semiconductor มันเป็น copper มันเป็น robotic บ้านเราไม่ได้ส่งออกประเด็นนี้ไปเยอะอยู่แล้วบ้านเราส่วนใหญ่ส่งออกเป็นสินค้าพวกแบบเกษตรสินค้าพวกที่แบบไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับอาหารแบบนี้อิเล็กทรอนิกส์แบบง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะลุ้นเชิงบวกได้นะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองแบบนี้ครับว่าการปรับฐานลงมาของ เซ็ต Index รอบนี้อย่างที่เมื่อกี้พี่เปรมพูดไปของผมหนึ่งสองเจ็ดห้าพี่เปรมหนึ่งสองแปดศูนย์ใกล้เคียงกันนะครับเอ่อ defensive อย่าง True อย่าง Advance อย่าง บี เอ็ม แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่าเฮ้ยน่ากลับมาดูนะครับก็คือตัว tariff ของตัวส่งออกนะครับซึ่งเราก็ประเมินว่าถ้าเราไม่ได้แบบจะไล่เดลต้ากันไปอย่างมีนัยยะเนี่ยผมก็ยังมองคล้ายๆแบบเดิมครับว่า ไอ ที ซี งบออกมาแล้ว average selling price บวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ งบดีนะครับแล้วก็ เค ซี อี งบกำลังจะออกยอมรับว่างบอาจจะไม่ได้สู้เดลต้าได้แต่งบออกมาอาจจะ sell on fact แต่ว่าผมมองเป็นโอกาสในการซื้ออยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่าวโดยสรุปนะครับในฝั่งของตัว part กลยุทธ์คร่าวๆนะครับก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ